พี่น้องเอ้ย ดูนิ้วผมนี่ไล่ลงมาเลย ฟาดโถ เยอะแยะละลานตาไปหมดเลยครับ มีแต่ปูเนื้อปูไข่อย่างเดียวเลย หอยแครงทำไมตัวเบ้อเร่อเลย150 140 120กั้ง30 บาทเอง20 บาทเอง100 เดียวเองนะครับโอ้ฟาดโท ปูม้าคือใหญ่แท้ <laughs> ท่าเรือสมุทรปราการชมวิว ธรรมชาติริมน้ำนะครับแล้วก็มาเดินตลาดเพื่อนที่จะสามารถที่จะมาขึ้นเรือจากนี่ ไปฝั่งนู้นได้นะครับ ก็นี่ครับเดี๋ยวเดินเข้าประตูด้านหน้าตรงนี้นะฮะรถจอดตรงนี้นะครับเวลามา สวัสดีครับพี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ วันนี้อยู่ที่สมุทรปราการนะครับกำลังจะพาเพื่อนไปเดิน เล่นที่ตลาดปากน้ำนะฮะแถวนี้เขาเรียกว่าตลาดสดปากน้ำนะครับสมุทรปราการ เป้าหมายเราคืออาหารทะเลสดๆนะครับเพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ย ติดทะเลเลย หลังตลาดก็ติดทะเลเหมือนกันนะครับ ไปดูนะว่าวันนี้มีอาหารทะเลสดๆอะไร ที่ราคาถูกน่าสนใจ นำไปฝากเพื่อนบ้างนะครับ ไปครับ พาเพื่อนมาเดินตลาดปากน้ำกัน ผ่อนคลายความเครียดนะครับ โอ้ มีข้าวมันไก่ ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่น่ากินจังเลยนะครับ <laughs> กลิ่นหอมชุยเลยฮะขนมจีบครับ ขนมจีบหมู กุ้งปูโอ้ตามนี้เลย กลิ่น ฟาดโททำไมชิ้นใหญ่จังเลย เดี๋ยวขากลับฮะ ไปครับ ไปเดินดู ของทะเลนะครับข้างล่างนี่เลยอาหารทะเลล้วนๆทีนี้ เพื่อนๆ อลังการงานสร้างไปเลยนะครับ ไปนี่ฮะปากทางบันไดที่เดินลงมาก็นี่เลย280โอ้ ไม่แพงนะนี่อันนี้หัวแก้วใช่ไหมครับ
หัวมันค่ะ
กุ้งแม่น้ำใช่ไหม นี่ฮะ อ่ะ นี่240 220นี่กุ้งขาว180 170 150 140ไปเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งทางนู้นฮะ หอยนางรม กุ้งเหมือนกันกุ้งขาว
เออไปไป
คล้ายๆกันนี่ยังไง
ได้
นี่ไง อ่ะขอด้านบนก่อน ด้านบน600ปูไข่850 500 400ไล่ลงมาเลย ฟาดโถ มีไข่ทะลุออกมาจากตัวด้วย อันนี้แบบนอกน้ำแข็งใช่ไหมครับ200 เพื่อนๆโอ้เยอะแยะมากมายเลยครับ นี่ก็เยอะกว่าอีกนะครับ เพื่อนๆ800 1,200ปูทะเลไข่แน่นนะครับ ราคาตามป้ายนี่เลยครับเพื่อนๆ เอ้ย เอ้ย โอ้โห ดูเลยครับเพื่อนๆดูดิ กล้ามเบ้อเร่อเลยฮะ เยอะแยะละลานตาไปหมดเลยครับ มีแต่ปูเนื้อปูไข่อย่างเดียวเลย โอ้สุดยอด สุดยอดอลังการเยอะกว่าตลาดไทยอีกนะนี่ ปาดโถนาน โอ้โหพี่น้องเอ้ย ดูนิ้วผมนี่ ปาดทีโต ใหญ่กว่ากุ้งมังกรอีก <laughs> โลละ350โอ้นี่ตัวหนึ่งโลหนึ่งเลยได้ไหม ประมาณเท่าไหร่ฮะ
3 ตัวโลกว่า
3 ตัวโล
ตัวโลฝ่าหน่อย
3 ตัวโลกว่าหน่อยโอ้แสดงว่า3 โลที่ว่าตกตัวแล้วประมาณ100ใช่ไหม โอ้ย พี่น้อง โอ้ออกกลับไปสักตัวหนึ่ง2 ตัวดีไหมไว้ไปเผากินตอนเย็น อันนี้คือใช่ที่แบบว่าเผาแล้วก็ผ่ากลางใช่ไหมให้มันเป็นมันแบบกุ้งเผาอยุธยาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ป้าทีโต ถูกนั่นนี่ ป้าพี่น้องดู สุดยอดเลยครับ แล้วก็มี ปู ก้ามปูที่แกะแล้วนะครับ ราคาตามนี้เลย ป้าโท ปูม้าคือใหญ่แท้320เอง
ตักอีก
ป้าดใหญ่นะนี่ โอ้ น้ำลายหกเลยครับไป โอ้เดี๋ยวกลับมาร้านนี้ ใหญ่ครับใหญ่เบ้อเร่อเลยดูดิ นี่ร้านกุ้ง มีทุกไซส์แต่กุ้งฝอย กุ้งขาว นะครับ กั้ง35 บาทเองครับ โอ้ ปลากระพง160เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ มา อันนี้อะไรครับเนี่ยหอยแครงวัง180
มาจากสมุทรปราการค่ะ เป็นหอย
แล้วก็อะไรหอยแครงวังเหมือนกัน150สองไซส์
ใหญ่กว่านี้ก็มี
ฮะ หอยตลับวัง20 บาทเอง <laughs> แล้วก็ของแห้งทั่วไป มาครับ หอยหวาน โอ้หอยอะไรทำไมตัวใหญ่จังเลย หอยคางเหรอครับ
หอยแครงจ้ะ
หอยแครงทำไมตัวเบ้อเร่อเลย ฟาดโท <laughs> นี่ครับข้างๆกัน แต่นี่โอ้ใหญ่กว่ากันเยอะเลย ใช่ไหม ฟาด แมลงภู่นะครับ อ๋อนี่ก็140แล้วก็ปลา อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลานิล
ปลานิลเนาะปลานิลทั่วไปครับ แดงๆเลยครับ หอยแครง150 140 120ไป นี่ก็ใกล้ๆกันนะครับ มาต่อที่แบบว่ายน้ำได้นะครับนี่ ถ้าว่ายน้ำก็550 650ใหญ่ขึ้นมาอีกเท่าไหร่700นาน <laughs> นี่ สดไหมเดินได้ <laughs> เดินเล่นออกไปครับผ่อนคลายความเครียด <laughs> แล้วก็ปลา หลายแบบหลายอย่างหลายชนิดเลย นี่ โอ้ ปลาช่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปลาช่อนปลาดุก ทำให้เรียบร้อย กุ้ง กั้ง30 บาทเอง2 โล 50หอยหวาน140 170 110ข้างๆก็ นี่ เบลเลอร์เลยฮะ170 101ตามนี้เลย นี่ ข้างๆตรงนี้เป็นตลาดบางค้องนะครับเราไม่มีเวลาไปเดินเดี๋ยววันหลังมาใหม่นะครับตรงนี้ก็เป็นตลาดสดปากน้ำนะครับ ไป กั้งทั่วไป มีแต่กั้งอย่างเดียวเลยร้านนี้นะครับ พอมีกุ้งด้วย ปลาช่อนปลาดุกนะครับ ปลาช่อนนี่โลเท่าไหร่ครับ160ทำให้ด้วยเนาะ <laughs> ไป มานี่แล้วก็หมดแล้วนะครับ นี่อร่อย กำลังดีไม่ใหญ่จนเกินไป100 เดียวเองนะครับโอ้ดู โอ้ ไปดูที่ว่าท่าเรือ ที่อยู่ติดทะเลเป็นยังไงนะครับนี่ฮะนี่เป็นจุดที่เพื่อนๆที่จะมาขึ้นเรือ นะครับก็มีค่าบริการเข้าห้องน้ำก็มี จอดรถมอเตอร์ไซค์20 บาท นะครับแล้วก็ขึ้นเรือที่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ ขึ้นเรือนู่นค่ะ
เอานู้นเหรอ ไปชมวิวริมทะเลกันครับเพื่อนๆนี่ครับท่าเรือ ฝั่งตรงข้ามก็เป็น อีกฝั่งหนึ่ง เพื่อนๆที่จะสามารถที่จะมาขึ้นเรือจากนี่ ไปอีกฝั่งนู้นได้นะครับ นะฮะ นี่ครับ ท่าเรือสมุทรปราการ อยู่ด้านหลังของตลาดปากน้ำนะครับสมุทรปราการ ก็ไม่ได้ข้ามไปไหนหรอกครับมาเดินเล่นชมวิว ธรรมชาติริมน้ำนะครับแล้วก็มาเดินตลาด นะครับเช็คราคาอาหารทะเล ทั่วไปแต่ถูกนะ ถูกกว่า หลายๆที่นะครับที่พาไป ลมเย็นสบายฮะ พาเพื่อนมาเดินเล่นครับไปร้อนนะครับกรุงเทพมันร้อน <laughs> ก็ พาเพื่อนมาเดินเล่นนะครับที่ตลาดปากน้ำสมุทรปราการนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวลูกกรุงในการทำคลิป สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้านะสวัสดีครับ ลมเย็นสบายดีจังเลย เดี๋ยวรอบหน้าพาเพื่อนไปตลาดนี้นะครับ <laughs> ตลาดบางคลอง